สวัสดีครับพบแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับผม ยามเย็นๆนะครับอากาศยามเย็นๆนะครับผม พาน้องช้างนะครับน้องแก้วมณีนะครับเดินเล่นออกกำลังกายนะครับ เลาะกินหญ้านะครับ ลักกี้ไม่ได้มานะครับลักกี้ไม่ได้มาด้วย มาแต่น้องแก้วมณีนะครับผมวันนี้ ลักกี้ต้องเดินทีหลังน้องแก้วเนาะ ดูกินหญ้านะ อย่างอร่อยเลยเนาะ กินหญ้าอยู่หน้าศูนย์คดนะครับหน้าประตูทางเข้านะครับผมนี่ บริเวณลานจอดรถนะครับตรงนี้นะครับผมก็ตอนนี้ไม่มีรถจอดมีอยู่จอดคันเดียว เพราะว่า ตอนเที่ยงก็นักท่องเที่ยวมาเที่ยวอยู่นะครับเยอะ กลับหมดแล้วนะครับเพราะว่าปิดการแสดงการชมช้างแล้วนะครับตอนนี้ก็ ไม่มีรถเลยนะครับก็ว่างนะครับพาน้องช้างออกมา คลายเครียดเดินเล่นนะครับผมเดินกินหญ้าด้วย หญ้าอ่อนหญ้าสวยๆนะ หากินหญ้าอ่อน นี่ก็คุณปู่ทองใบนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นที่ของคุณปู่นะครับนู่นนะครับคุณปู่สง่างามนะครับนู่นนะครับ ปู่ทองใบก็เป็นช้างที่สวยงามนะครับตัวใหญ่ตัวสูงนะครับงายาวงาสวยนะครับเนาะ อยู่ตรงนี้นะครับนี่นะข้างในนู่นนะครับผม นู่นครับคุณปู่อยู่ทางโน้นนะครับ อยู่ข้างในนู่นนะครับ อยู่ในเขาเป็นกำแพงล้อมรอบเลยนะครับ เข้าไปไม่ได้ นู่นนะครับผม นี่เห็นไหมนะครับนนคุณปูนะครับคุณปูทองใบนะครับนน ปูงายาวสวยๆนะครับ แอบมาดูคุณปู คุณปูอยู่ข้างในนะเอาไปดูคุณปู น้องแก้วกินหญ้าอยู่นู่นเลยนะครับน้องแก้ว คุณปู่ยืนยืน ยืนโยกตลอดนะครับ พอหรือยังน้องแก้ว ไปถูต้นไม้เขาอีก หัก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  หักเดินน้องแก้วมามา มานี่เร็วมามา มาเลยมา มาเลย มามา เพื่อนช้าง นู่นนู่นจะปีน จะปีนขึ้นไปนู่นนะ จะปีนขึ้นไปแล้ว เอา เดินสบายหน่อยนะ ไม่มีรถ ว่าง เป็นที่กว้างนะครับที่กว้าง ปล่อยเล่นหน่อยนะครับผม หากเก็บต้นไม้เขาด้วย <laughs> เป็นต้นไม้นี้เป็นต้นไทรนะครับต้นไทรนี้ช้างชอบกินอยู่แล้วนะครับ เกิดไม่ทันแล้วเขามาปลูกน้องแก้วกินหมดแล้วไปน้องแก้ว เดี๋ยวจะพาลักกี้ออกเดินต่อนะครับพาลักกี้ออกกำลังกายต่อนะครับผมน้องแก้ว แค่นี้ก่อนนะ อันนี้ก็พาลักกี้ออกไปอาบน้ำต่อนะครับตอนเย็นนะครับผมเนาะ ออกอาบน้ำก่อนนะครับลักกี้นะครับไปไหนไม่ได้นะถูต้นไม้ก่อน ไม่ยอมไปนะครับไม่ยอมไป ไม่ยอมไปเดี๋ยวไปเคาะล้อรถให้ไปนะครับ เคาะล้อก็จะไปนะ หรือไปเคาะล้อนะครับก็จะหวง เดี๋ยวขวัญจะไปเคาะล้อนะครับ นี่ ไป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  ไปไหม ไปเร็ว <laughs> ไม่ยอมไปเนี่ย ห่วงล้อไว้ห่วงล้อไว้ ไปเลย ไป ไปเดี๋ยวตีล้อเลย มาเร็วมาเร็วมาเร็วไม่ไปนะ มาเร็วมาเร็วไป ไม่ยอมไปนะ ถูต้นไม้ไม่ยอมไปนะครับเนี่ย ถูต้นไม้ไม่ยอมไป ห่วงล้อ ไปลักกี้ไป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  ไปตีล้อก่อนไปไปเอาล้อก่อนไป ไป ไป ไปตีล้อด้วย เดี๋ยวตีล้อเลย ไป กลัวพ่อควานตีล้อ พ่อพ่อควานเคาะล้อนี่เดินเลยฮะ เดินแล้วตอนนี้ ไหนไหนไหน เดี๋ยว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  เดี๋ยวล้อหาย ไปแล้วไปแล้วไปเร็ว ไปอาบน้ำไปอาบน้ำ รีบรีบ รีบเดินนะรีบเดิน รีบวิ่งแล้วฮะวิ่งวิ่ง เอา มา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  มานี่เร็ว มาไป ไปนู่นแล้วไปไหนทางนู้น มาทางนี้เลย รีบจำอ้าวเลยนะครับ คือไปเคาะล้อแล้วเขาก็จะเดินไปเลยนะครับผม เขาไม่อยากให้ตีล้อเขาจะไม่จะไม่ให้เคาะล้อนะครับ กลัวล้อเจ็บหรือเปล่าลักกี้ จะไปถึงที่อาบน้ำอีกแล้วนะครับ นี่เป็นบริเวณศูนย์โคชศึกษานะครับผม ออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อยนะครับผม ไปนู่นแล้วมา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  มามา วันนี้ไม่เจอเพื่อนๆเลยนะครับ เพื่อนไปไหนหมดเนาะ ทำไมชอบเดินเลยแล้ว ทำไมไม่เดิน ลักกี้ทำไมไม่เดิน ทำอะไรอีกเนาะไม่เดินนะนี่ ไป เดี๋ยวตีล้อก่อนไหมไหมไหม เฮ้ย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 เดี๋ยวตีล้อก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มานี่เลยมานี่เลย เดี๋ยวตีล้อก่อนมามาไปไหนทางนู้นอาบน้ำอยู่ทางไหนอาบน้ำ มานี่เลยมานี่เลยมามา มาเลยมามามา เกเกเกมามามา เฮ้ยจีน่าขี้ไอ้มาเนี่ยเลย มามา ถึงที่อาบน้ำแล้วอาบน้ำขอกินน้ำก่อน หิวน้ำนะครับ เปิดน้ำให้กินแล้วนะครับ ตอนนี้ เรารถวางไว้นี่ครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe น้องด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจน้องลักกี้นะครับขอบคุณมากครับ